ชวนมาฟังเสียงของกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงในอำเภออมก๋อยนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในอำเภอที่อยู่ไกลที่สุดอำเภอหนึ่งจากตัวเมืองเชียงใหม่แต่ใครจะไปรู้ว่าอำเภออันเงียบสงบแห่งนี้กำลังจะมีการสร้างเหมืองแร่ถ่านหินจนล่าสุดคนในพื้นที่เองมีการเตรียมนำรายงานประเมินผลกระทบโดยชุมชนที่ใช้เวลาในการจัดทำกว่า สาม ปียื่นฟ้องต่อศาลปกครองเพื่อคัดค้าน อี ไอ เอ แล้วครับ ริบบิ้นสีเขียวที่แสดงถึงต้นไม้ธรรมชาติและพวกเขายังมีธงเขียนข้อความไม่เอาเหมืองแร่ เป็นหนึ่งในการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ระหว่างการเคลื่อนขบวนจากที่ว่าการอำเภออมก๋อยไปยังสนามกีฬาเทศบาลอมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ นี่เป็นหนึ่งในกิจกรรมรณรงค์คัดค้านโครงการเหมืองแร่ถ่านหินอมก๋อยตลอดสัปดาห์นี้เป็นการทบทวนกระบวนการต่อสู้ที่ผ่านมาและร่วมสะท้อนถึงปัญหาและผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากโครงการเหมืองแร่ถ่านหินที่บริษัทเอกชนขอประทานบัตรในที่ดิน สองร้อยแปดสิบสี่ ไร่และผ่านการทำประเมินผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมหรือ อี ไอ เอ แล้วเสร็จตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แต่ชาวบ้านยืนยันว่าไม่เคยได้รับทราบถึงกระบวนการและกังวลว่าจะได้รับผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมด้านสุขภาพและวิถีชีวิตนะครับ ชาวบ้านเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่าถ้าย้อนกลับไป สามสิบ ปีก่อนมีกลุ่มคนนอกพื้นที่เข้ามาในชุมชนและมาข่มขู่ให้ชาวบ้านขายที่ดินถ้าหากไม่ยอมขายก็จะยึดที่ดินทำให้ชาวบ้านจำใจยอมขายให้ ต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หน่วยงานภาครัฐเข้ามาปิดประกาศการขอประทานบัตรทำเหมืองแร่ทำให้ชาวบ้านรับรู้ว่าที่ดินทำกินและผืนป่ากำลังจะกลายเป็นที่ตั้งของโครงการเหมืองแร่ถ่านหินอมก๋อยจึงมีการรวมตัวกันเคลื่อนไหวคัดค้านในหลายรูปแบบ โดยเฉพาะชาวบ้านเขามีการรวมตัวกันจัดทำข้อมูลชุมชนและรายงานการประเมินผลกระทบโดยชุมชนหรือว่า ซี เอช ไอ เอ มีภาคประชาสังคมคอยเป็นพี่เลี้ยงช่วยสนับสนุนเครื่องมือและก็แนวทางต่างๆด้วยนะครับ รายละเอียดของ ซี เอช ไอ เอ ก็จะประกอบไปด้วยคุณค่าทางวิถีชีวิตวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของผู้คนในชุมชนความสมบูรณ์ของทรัพยากรทั้งบนผืนดินและแหล่งน้ำและมีการชี้ให้เห็นว่าหากมีโครงการเหมืองแร่ถ่านหินจริงจะมีปัจจัยอะไรบ้างที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตสุขภาพและทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่เพื่อเป็นเครื่องมือสำคัญในการรณรงค์คัดค้านการทำเหมืองแร่ถ่านหินจุดนี้นะครับ ล่าสุดรายงานการประเมินผลกระทบโดยชุมชนจัดทำเสร็จสมบูรณ์แล้วใช้เวลากันมา สาม ปีเนี่ยครับชาวบ้านจึงเตรียมนำมาใช้ประกอบการใช้สิทธิ์ทางกฎหมายโดยทางแกนนำจะเดินทางไปยื่นฟ้องคดีที่ศาลปกครองเชียงใหม่เพื่อคัดค้าน อี ไอ เอ ในวันที่ สี่ เมษายนที่จะถึงนี้ครับ